เฮ้ย
เจ๊แก้วว่าเนี่ยสวยไหม
สวย
เห็นไหมล่ะสวย
เฮ้ย
มันไม่มองค่ะ คนมองนี่ค่ะ
เออ
มองตรงไหนคะ
โอ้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 ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
มาหอดจอดถึงวันเกิดลูกสาวบุ้ย นี่แน่
สีแดงกับสีส้ม
คุณแม่จัดเต็มมากวันเกิดลูกสาวชุดแบบเซ็กซี่เวอร์
สวยมาก
แกไลฟ์สดอยู่ แล้วไลฟ์สดอ่ะ อยู่
เออได้
โอ้ยวันเกิดลูกสาวจัดเต็มมากชุดแดงแรงฤทธิ์
ก็ที่ก็จะไปเห็ดอย่างมาเห็ดนม
เอาจัดเต็มเนาะงานลูกเนาะ
ปาร์ตี้เล็กๆวันเกิดน้องนาริตะนะคะ อยู่ที่บ้านป้าแสวบรรยากาศดีค่ะพี่น้อง นี่ ล่าสุด แม่ยุ้ย ว่าแม่ยุ้ยแต่งคักแล้วเบิ่ง
อันนี้มาดามหรือว่าไง ประกาศ ประกาศเริ่มออกลูกประกาศสาว
นี่เลย
แต่งอะไร อะไรอ่ะ มันไม่มองค่ะ คนมองนี่ค่ะ
เออ
มองตรงไหนคะ
โอ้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 ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
ใส่กัน
ปาโต สุดแหม
เป็นงานมันขอสัญญาด้วย
อันนี้นะจะเป็นเงือก เงือกตอนไข่คอยว่าเงือกไข่ได้เลย
กินเนี่ยก็อยากเขาแล้ว
หมดสิจัดเต็มที่
ไม่ได้ดอกเพราะว่าหลานไปเรียกว่าน้ำยา
แต่งตัวว่าให้ร้านเลือกแต่งตัวให้ร้านเลือก
สามตีสนิทบางเม็ดกับเบาๆน้ำก่อน
ต้องส่งข้างหลัง เออ ดังละแยกว่องเด้บ่นางน้ำหอม เออ เธอว่าเพิ่นคัก โอ้ดารากับบ่ยางเว้ยแม่ เฮ้ย
เป็นบันดงบอกเรื่องไหน
เฮ้ย
พี่ยุ่ยจะเบิ่งในห้างนั่นเดียว
มีบ่เนี่ย เฮ้ยเอาดีๆ เฮ้ยเฮ้ยสู้เขา
เจ้าซ้ายกับเจ้ายิ่ง
จะใส่
เดี๋ยวตัวไหมตัวพี่ไหม
สวยเอ้ย หมด
โอ้
ถูกมองแล้ว
ยเดี๋ยวย่องแล้วนึง
สวยไหม
โตเกียวบอกว่าสวยเหรออุ้ยเสียเกียวตาถึงมากเลย
นี่ เฮ้ย
เสียเกียวบอกว่าพี่อันสวยไหม
นะ
เห็นไหมล่ะสวย
สวยอยู่ยังห้องเสหลานหลานติดตื่น กำลังทยอยมาพี่น้องกำลังทยอยมา
มาหันกับว่างามตอนฉันจะค้นดอก
เออ
ฉันงามของงู
โอเค
ซุ่มอยู่หันไม่ได้ผู้เฮฮาย
ไปบ้องแน่สาวสูแดงไปบ้องสาวสูแดงน่ะ
ไปสุดแดง
ยังไปบ้อง
มันคือกะหรี่ผู้เก็บแท้
เอา เฮ้ย
นี่แค่เนี่ย
มีเนี่ย
เอาฟังสุดแดงแก้ว
เออ
โอ้ยไม่ได้เอาสเปรย์ฉีดผิวมินิมาให้แม่
วันนี้นะคะป้าแจ๋วนะคะเตรียมขนมแล้วก็ ไอศครีมนะคะ พ่อการค่ะพี่น้อง
มากินเลยจะเข้ม
ไม่ใช่เลยเยี่ยมคนอ้วนยังกินสู้อันหล่น นี่คุณตาการเข้ามาแล้วนะคะ
กินเลยไปน้องไปน้องจะเข้มจะเข้ม
เย็นเย็น เย็นเย็น
จะเข้มฟรีเลยเนี่ย
นี่ กับข้าวเยอะมากนะของกินเล่นก็มีก๋วยจั๊บก็มีข้าวก็มีนะคะเติมทั้งคืน แล้วก็มีกะทิแสบแห้งป้าแจ๋วเฮ็ดมีกะทิแสบแห้งพี่น้อง
ปลูกบ้านกับบ้าน
สวยมากนะครับ
คือน่าล่ำแท้
วัดเสียวนะครับ
ไปล่ำแม่ไปล่ำถ่าเลย พี่ฮอนจีไปล่ำถ่าเดี๋ยวนี้ ไปล่ำอู้สุดแม่ กะหรี่มากเลยลูก
แก้วหนึ่งสองสามแชะสวยครับ ใจปะ
ป้าน้องพี น้องวินเนอร์นะคะน้องพีน้องวินเนอร์ก็มาแล้วนะคะ หวานนะคะ
ที่มาที่โสดกันทุกคนใช่ไหมคะ ผัวบริโภคตามเนาะ
บอสครับ
แม่เลิศมาก
พ่อแม่ ไม่นั่งข้างหลังนะคะ พี่เดือดเซียวครับ
เอา
ไปเลยค่ะ สวัสดี2,900ท่านนะคะ ขึ้นมาที่ตรงนี้เลยนะคะบอสมาถึงแล้ว
ชีวิตเราต้องเดินต่อไปยังเหลืออีกหลายคน ยังรัก
สวัสดี3,000ท่านนะคะ นี่
โอ้
ทีมคาร์บอยนะคะ
ทีมไลฟ์กินข้าวเสร็จหรือยังทีมไลฟ์
ทีมคาร์บอยนะจ๊ะ
โอเคสแตนบายแล้วเด้อ
เลิศ บอลพี่เลิศแต่มันเขาไปเองไหม
ไปเบิ้งลูกฉันบัดนี้
นี่รอดูน้องนาริตะนะคะเพราะน้องโตเกียวที่เขาเพิ่งยิ้มพี่น้องหัน
จะไปแต่งตัวให้ลูกก่อน
สวยงามไหม
ตีมั่วเลย
เจ้าภาพเจ้าภาพที่จะได้
นี่ น้องเนอร์กับน้องพีกันนะจ๊ะ
เขาตีมอะไรนะวันเนี้ย
การ์ตูน
มีการ์ตูน
นี่ก็เป็นการ์ตูนเหมือนกันเรื่อง
เรื่องอะไรอ่ะ
วันพีชเหรอ พี่ เอาเหรอดูวันพีช เป็นเคน เมื่อเป็นยางยืดวันพีช
ครับน้องพี
ขอบคุณครับผมบอสเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ทุกคนมาถึงแล้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ กล้อง
ตาก้านอยากถ่ายรูปกับหลานๆให้ถ่ายด้านแดงก่อนเลยนะ
ครับเจ้าครับเจ้าครับ
เดี๋ยวหันมานี่ลูกหันมานี่ เจียวเจียว
ยิ้มนะคะ เอาพ่อยิ้มแน่พ่อยิ้มแน่ พ่อยิ้มแน่โอเค เดี๋ยวครับ
เจียว
มองตรงนี้เร็ว
เจียวเจียว
ยิ้ม
เจียวมือออกลูกเอามือออก
โอเค โอเคครับยิ้มจ้ายิ้มสวยๆค่ะ โอเค เจียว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 
ได้ระบอกตั้งแต่การได้ระบอก เดี๋ยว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  ถ่ายคลิปสั้นก่อนถ่ายคลิปสั้นก่อน ถ่ายเลยถ่ายคลิปสั้นเลย
อ๋อยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ถ่ายคลิปสั้นนะ
เจียวเจียว
แม่จ๋าสวัสดีครับลูก สวัสดีค่ะ Happy birthday น้องนาริตะนะคะ Happy birthday นะคะ นี่นะคะในชุดทีมอะไรคะ
ได้ครับ ได้ครับมา
โอเค
น่ารักมาก
เดี๋ยวร้อนเหรอคะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะถ่ายยิ้มก่อนนะยิ้มก่อนนะคะ
ยิ้มแฉ่งครับ
หนึ่ง สองสาม โอเคครับ
ต้องลานะยิ้ม
ถ่ายยิ้มสวยๆนะคะโอเค เจียวเจียวเจียวยิ้มครับโอเคยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่ง โอเคครับ
โอเคครับ ให้อยู่ที่เวทีครับ
น่ารักมาก บรรยากาศนะคะ น่ารักมาก พี่เจ้าหน้าที่เดียวของขวัญมาให้นะจ๊ะน่ารักมากจ้า น่ารักมากจ้า บรรยากาศนะคะ เบอร์เต้นนะคะกัน
โอ้ยอย่ามาเปลี่ยน
ไม่
ไปยิ้ม กินหลายค่ะ เนี่ยก็ยัดใส่ยัดใส่
อันนี้แหละมันก็มาเป็นทั้งสี่บาทมันก็เป็นทั้งสี่
กินดีเนาะ
บรรยากาศนะคะมีแต่คน
แต่มาล้างนี่
จ้า
เวลาน่ะ เวลาน่ะ
มาแล้ว ครอบครัวนะคะ แม่แพรวแล้วก็ปักซันนะคะน้องนาริตะนะคะ เดี๋ยวเจ้าของเบิ่งที่เราไม่อยากถามมา เดี๋ยว เราไม่อยากถามว่าสวยไหมสวยไหม สวยโตเกียวว่า ไม่อยากถามว่าหลานว่าสวย
เวลานะ
น่ารักมากมายนะคะ ครอบครัว นะคะ บอสแพรว ปะปีซันนะคะน้องนาริตาน้องโตเกียวนะคะ สวัสดี3,000 กว่าท่านนะคะ คอมเมนต์ว่าขึ้นพี่น้องเออเจ้าคนเห็นแนวไหน พูดแล้วพูดอีก มาแม่
พี่ปังพี่ปังพี่ปัง
หมวก
หรือผอหรืออะไรเนี่ย ทีมอะไรล่ะทีมอะไรเหรอ
เอาอีแม่มวนมออยู่หนาเวที เดี๋ยวสิพิเศษให้10 เพลงนะแม่เด้อ ขอผู้เดียวเบิดขึ้นโลดมานี่ สวัสดีน้องเพลงพิมดาด้วยนะคะ เอาจะ10 เพลงมาลูก สวัสดีน้องมิว
โอ้ยเกือบใจขาด เป็นยังอ่ะ เป็นท่องดิ เออ ไปกันต่อไปกันต่ออาจารย์เท่า ถึง 2 นาทีก็มีแหง
สวัสดีค่ะ
ตุ๊กตาผีบ้า
อะไรนะ
ตุ๊กตาผีบ้า
นี่ ทีมคาร์บอยนะคะทีมคาร์บอยนะจ๊ะ น่ารักมากมายนะคะ ครอบครัว นะคะ บอสเพล บอบบี้ซันนะคะน้องนาริตาน้องโตเกียวนะคะ